Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ หอคอยสวรรค์กลับมาอีกแล้วอ่ะ ผมได้สตาร์ทเริ่มต้นที่ 41 นะครับ ชั้น 41 ก็เดี๋ยว ถ้าปรับความเร็วแล้วน่าจะเล่นได้ 3-5 ด่านนะ ต่อหนึ่งคลิปก็เดี๋ยว เอาสัก 5 ด่านไหม ไม่เล็กไม่น้อย ไม่เล็กไม่น้อยจนเกินไปนะ ไปครับ ชั้นที่ 41 ครับ ลืมไปหมดแล้วนะว่ามันมีตัวอะไร ชื่ออะไรนะ <laughs> วาคิลี่ เอเลี่ยนนะครับ ที่ด่านนี้มี น่าจะมีบาฮามุตเอเลี่ยนด้วยนะ สองตัวนี้เราจะเจอในด่านไหน ด่านอวกาศใช่ไหมครับ มีใครพอจำได้ไหม แต่ผมมาจำไม่ได้ ผ่านมานานแล้ว ว่าจะเล่นด่านประจำด่านหลักให้หมดก็ทำโน่นทำนี่ไปก่อนดีกว่าสนุกสนาน ไปลุย นี่เจอกาโวโลดอนฟาดไปหน่อยนะครับ กาโวโลดอนนี่ผมอัพ talent ด้วยนะ ก็คือให้เก่งกับท่าซากด้วยนะครับ ก็ช่วยในด่านท่าซากได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ น้องก็ค่อนข้างอึดกับเอเลี่ยนนะ แต่ที่เห็นว่าตุยไวเพราะว่าเจอไอ้ตัวนี้ครับ เห็นไหม สิงโตคลั่ง ก็ลองดูซิว่าจะชนะได้ไหม แต่ชนะได้แหละเพราะว่าผ่านมาแล้ว เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็ผมก็ใช้เซตเดิมด้วยนะ เซตเดิมในการผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าใครสุ่มได้อิซานากิก็เอามาใช้ในด่านนี้ได้นะ จริงๆใช้ได้หลายๆด่านเลยแหละ เพราะว่ามันเหมาะกับการเอามาไฟท์นะครับ นี่ผมรอสุ่มให้มันได้โฟโน่แต่ยังไม่ได้สักทีนะ จะได้แบบลองปรับเปลี่ยนทัพดูนะครับ โอเค แต่ว่าผ่านไปแล้วหนึ่งด่านนะ เรียบร้อยนะครับ ป้อมก็เลือดเยอะเกินนะ ดูดิ 1111111นะครับ17ตัว 1,111,111นะครับ โอเค ก็ใช้เวลาไม่นานนั้นเราก็ไปต่อที่ด่านที่2เลยครับ ชั้นที่42นะ มีตัวอะไรไม่รู้เนี่ย ก็จัดทัพเดิมนะครับ โดยที่ไม่ดูด้วยแหละว่า บอสมันคือตัวอะไร แต่ใช้เซตเดิมในการสู้นะครับ ถ้ามีสแปม มีมิสชิลเยอะขนาดนี้แสดงว่า อย่าบอกนะว่าโคตรไซโคลน โคตรไซโคลนในที่นี้ก็คือฝูงไซโคลนนั่นเองใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่เพราะว่ามีตัวชะลอด้วยแล้วก็มีตัวโจมตีระยะไกลนะครับ นั่นไงโอ้โหมาแล้ว ไล่กันมาเลยครับนี่4ธาตุ5ธาตุ6ธาตุซอมบี้นะครับ ผมปล่อยตัวถูกไหมเนี่ย จำไม่ได้แต่ว่าอ่ะนะชะลอหน่อยนึงแต่กว่ามิตามะจะปล่อยครั้งที่2น่าจะโดนนั่นไงเรียบร้อยโดนไปแล้ว โดนปั่นไป1ทีครับ ไอตัวดำ เอ๊ะมัน ไม่ใช่มีโลหะใช่ไหมอันนั้นมันเป็นธาตุดำเนาะตัวแรกเลย อ่ะเอา ปล่อยถูกวะ <laughs> หรือปล่อยอิซานากิมาก่อนน่าจะดี นานาโฮโดนอีกทีนี่คือตุยแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นสถานะรอดชีวิตมัน1ครั้งนางงานเรียบร้อย อ่ะมา ไซเบอร์พลังครับเอาไซเบอร์พลังมาแบบหยุดเวลาหน่อย ไม่ใช่หยุดเวลาสิต้องบอกว่าอะไรชะลอ อิซานากินี่ปล่อยผีผลักไปเลยครับ ก็คือให้มิตามะชะลอใช่ไหมแล้วก็ให้อิซานากิสร้าง damage แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ช้าทั้งคู่เลย ไม่ได้แบบออก skill แบบรัวๆน้องจะแบบ ปล่อยพลังช้าๆ แต่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะประมาณนี้ก็กำลังดี เรามันเป็นแบบคนอยากจบไวๆอะไรแบบนี้ โอเคครับเฮ้ยแต่อย่าลืมว่ามันเกิดใหม่ได้ ที่เอานานาโฮะมาเพราะว่าเอามาฟาดให้มันตุยนั่นแหละ แต่ว่ามันจะตุยหรือเปล่า ตุยแบบไม่เกิดนะ ฟาด ไม่ตุยด้วยติดคลีไหม ไม่ติดด้วย จะบอกว่าคลีก็ไม่ใช่มันเป็นแบบเอ้ยติดคลีอะถูกแล้วนานาโฮะมีคลีแล้วก็มี skill zombie killer นะครับ ฟาดเอาให้ยับ เรียบร้อยโอเค ซุ่มซามซุ่มซามนี่ ตุยไหมตุยไหม ผมว่าป้อมแตกก่อน <laughs> ป้อมแตกก่อนที่ไซโคนเอเลี่ยนมันจะตุยเอ้ยไซโคนซอมบี้มันจะตุยนะ แต่เลือดมันเยอะมากเลย เลือดเยอะจริงจังมาก ตุ้มตาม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  ฟาดไปครับ ใกล้แล้วมันใกล้จะตุยเรียบร้อยครับชนะแล้ว ปาไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ไปต่อครับชั้นที่43นะ5ชั้นก็5ชั้นไป เดี๋ยวพอเล่นไปสักพักมันก็จะมีด่านหอคอยนรกโผล่มาใช่ไหมไอ้ด่านหอคอยนรกก็ผมยังสู้ไม่จบเลย บอสด่านหอคอยนรกมันคือตัวอะไรทุกคนหรือมันคือด่านปลดล็อกหรือเปล่า หรือผมเล่นจบไปแล้ววะไม่ได้เล่นนานนะลืม นานๆมันจะโผล่มาทีไง 2-3 เดือนโผล่มาทีใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ด่านนี้มีซอมบี้แล้วก็มีเอเลี่ยนนะครับ แต่ซอมบี้ค่อนข้างถึกนะ ใช้คำว่าค่อนข้างไม่ได้ต้องบอกว่าโคตรถึก มาแต่ว่าผมสู้ได้ผมสู้ได้เชื่อเหอะว่าผมสู้ได้มา ปั๊ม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  เซตแมวผมก็ใช้เซตนี้นะครับ จริงๆผมจะหยิบ3ดารามาใช้3ดาราของผมก็คือจะมีตัว แมวตัดหญ้าแมวบูตึงแล้วก็แมวสิงสังเวียนนะครับ แต่รู้สึกว่า แมวตัดหญ้ามันเดินช้า ก็เลยเอาประมาณนี้แล้วกัน มันยากตรงไหนมันยากตรงมีตัวเอเลี่ยนนี่แหละทุกคนถ้ามันเป็นซอมบี้ล้วนๆเราก็ยังจัดทัพแบบซอมบี้มาได้ไง แต่ด้วยความที่มันยากอะเนาะ หอคอยสวรรค์อะไรแบบนี้มันก็ต้องเพิ่มความยากไปหน่อยเราก็ต้องรีบจัดการครับ ไปตบตบ ป้อมเลือดมันเยอะทุกคนมันก็เลยใช้ระยะเวลาในการเล่นค่อนข้างนานนะเรียบร้อยครับผ่านไปอีกหนึ่งด่าน ไปลุยต่ออุ๊ยได้ด่านนี้ได้ผลไม้เมล็ดอากุด้วยนะ ชั้นที่44ครับ ไปกอบทีมแล้วเรียบร้อย จะดึง อันนี้ชื่ออะไรนะลืมแล้วอะ <laughs> ไอตัวพ่นนี่ลืมชื่อ เนี่ยหน้ากาก มีคนถามว่าที่ผม ได้แมวรถไฟมาจากด่านไหนเนี่ยมันจะเป็นด่านหนึ่งที่มีบอสตัวนี้ครับบอสไอ้หน้ากากสีแดงๆเนี่ย ใช่ป่ะแล้วก็ด่านปลดล็อกมันจะเป็นหน้ากากสีดำแดงใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ให้ผมใช้ทีมนี้ในการชนะหรือวะ จริงดิ ทำไมรู้สึกว่ามันมีตัวอื่นที่สามารถชนะได้หรือแบบมีตัวอื่นที่พอจะสู้ได้ เพราะว่าถ้าใช้แมวไซเบอร์พังกับแมวมือปืนซุ่มยิงมันโดน damage นะเห็นป่ะน่ะ หรือ เป็นการชนะแบบทุลักทุเล แต่อย่าลืมว่าช่องเรามันเป็นช่องสายทุลักทุเลนะครับก็ จะเล่นแบบ เหมือนจะเล่นไม่เป็น <laughs> ต้องใช้คำประมาณนี้ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีทำไมอีกล่ะ <laughs> สวัสดีน้องๆทุกคนที่แบบทั้งมือใหม่และมือเก่าที่แวะเวียนเข้ามาดูกันนะครับ ก็บางคนห่างหายไปบ้างใช่ไหม กลับมาก็แค่กลับมาดูก็ดีใจมากแล้วนะ แต่ถ้าใครจะช่วยแชร์ด้วยก็ดีจะดีมากๆนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนนี้ก็จริงๆยอดผู้ติดตามเนี่ย 7,777 ไปแล้วนะครับ แต่ว่าของที่สั่งมันยังมาไม่ถึงก็เลยเดี๋ยวแจกช่วงสิ้นเดือนแล้วกันนะครับ แจกของนะ สักวันที่ 29 30 อะไรประมาณนี้เดี๋ยวว่ากันอีกที มีใครอยากได้ของอ้าเปล่า <laughs> สั่งเป็น เครื่องเกมมาครับ แต่ราคาไม่แพงมาก เอาไว้เล่นแบบเพลินๆครับ ฆ่าเวลาแบบไฟดับก็เอาไปเล่นอย่างเงี้ย เกมซับ ไม่เคยเล่นเหมือนกันไม่รู้ว่ามันใช้ดีไหม <laughs> สั่งมาแจก จัดการกันเลยนะ ผมเอาทีมนี้มาชนะจริงเหรอ ทำไมผมรู้สึกว่ามันทุลักทุเลเกินไปปะ ใช้ระยะเวลาในการตีนานหรือจริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้ผมใช้ทีมอื่นแล้ว ผมมาใช้ทีมนี้เหรอ อ่ะช่างมันครับ ก็ถือว่า ถ้าเมื่อก่อนนี้เล่นแล้วชนะแสดงรอบนี้ไม่ชนะก็คือแสดงว่าฝีมือแย่ลง มันต้องชนะที่มั่นใจในทีมแมวตัวเองหน่อยนะ จริงๆด่านนี้มันควรเอาตัวที่แบบไม่โดนสถานะมาด้วยนะ เห็นป่ะ เพราะว่า มันมีโดนชะลอด้วยแล้วก็มันมีแบบ ลดเห็นไหมลด damage อะ เกินไป ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ เสียงเริ่มแหบ แหบลงคอ อากาศเย็นชอบนะ พอสักพัก 9 โมง 10 โมงนี่เริ่มร้อนแล้ว แล้วจะไปหนาวอีกทีตอนไหนตอนเที่ยงคืนกว่าๆ บางทีวันหนึ่งก็มี3ฤดูครับ งงเลย ร่างกายปรับตัวไม่ทัน จากที่แย่อยู่แล้วแย่เพิ่มไปอีก ผมเอาทีมนี้ชนะจริงดิ <laughs> ทำไมดูทุลักทุเลจัง อ่ะ ตราบใดที่ป้อมเรายังไม่แตกแสดงว่าเราก็อาจจะใช้ทีมนี้แหละในการชนะมานะ ว่าแต่เมื่อไหร่จะจบ ยังเหลืออีกด่านหนึ่งนะ คือถ้าแบบตัดต่อไปนี่ก็น่าจะ เหลือไม่ถึงตองเดี๋ยวนะ ไม่ถึงตามที่เล่นจริง เล่นจริงน่าจะประมาณ ถ้าด่านนี้นะ ด่านนี้น่าจะประมาณ10นาทีแล้ว แต่ด่านถ้าตัดต่อแล้วน่าจะเหลือ ด่านนี้น่าจะเหลือประมาณ 5-6 นาทีก็อ่ะไม่เป็นไร ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวสำหรับเกมนี้ด้วย เพราะว่าเล่นเป็นด่านๆไปเนาะ แล้วเดี๋ยวช่วงนี้มันก็มีด่านที่แบบ เล่นได้แค่3ด่านนะเล่นได้แค่1ด่านนะแล้วเดี๋ยวค่อยมารออีก3ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วก็ว่าไปนะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการทำคลิปค่อนข้างนานไงแล้วก็หา ไอ้ด่านที่แบบ เล่นแล้วจบเลยมาลงอะไรแบบนี้ไง ตมตำตม เนี่ยถ้ามันถ้ามันตายโดย ถ้ามันตายแล้วเหลือตัวเดียวอะยังไงก็จัดการได้ครับเรียบร้อย ด่านนี้กินเวลาไปเยอะมาก อ่ะแต่บอกแล้วครับ บอกแล้วว่าจะทำ5ชั้นก็5ชั้นป่ะ นะเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ว่าจะลุยด่านอื่นต่อหรือจะด่าน46ถึง50ต่อนะ เดี๋ยวพอตรงนี้จบถ้าไม่มีด่านใหม่มาเราก็จะไป ลงชั้นใต้ดินกันนะเขาวงกตชั้นใต้ดินเนาะไม่ได้ทำคลิปมา ครั้งก่อนนะว่าจะทำก็ไม่ได้ทำมันหายไปก่อนครับ อย่างน้อยเราเล่นแล้วไปเอาของก็ได้นะ ของแจกนะ ผัว ด่าน45ก็จะมีราชินีผึ้งนะครับ เนี่ยด่านราชินีผึ้งรู้สึกว่าถ้าเราชนะด่านมันนะด่านที่อยู่ในด่านตำนานนะ มันจะแจกแมวไดฟุกุตัวเนี้ยครับแต่ว่าเป็นร่างแรกนะแมวสลามอะ แล้วเราก็ค่อยๆปลดล็อกร่างจริงของมันไปเรื่อยๆนะ คือบางทีอ่ะบางคนเขาเล่น ภาษาอังกฤษไงเราเล่นภาษาไทยแบบเนี้ย บางทีเราก็ต้องแปลไปเป็นภาษาอังกฤษอีกทีป่ะ มันก็จะงงๆบางทีเราบอกชื่อด่านภาษาไทยไปครับ ก็จะงงว่าเอ้าแล้วภาษาอังกฤษมันชื่อว่าอะไร คือถ้ายังมีคนเล่นเกมเยอะๆเราก็อาจจะไปเล่นอีก ID หนึ่งเพื่อแบบ ทำเป็นภาคภาษาอังกฤษไงแต่ตอนนี้เกม มีคนเล่นถามว่าเยอะไหมก็ยังเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ได้แบบเท่ากับเมื่อก่อนไงเมื่อก่อน หรือจริงๆแล้วก็ยังเล่นเยอะอยู่แต่ว่าคนดูน้อยลงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ไม่ได้ซีเรียสไงเราทำตาม อย่างที่บอกครับเราไหวเราก็ทำแค่นั้นเอง มีน้องแนะนำมานะว่าเล่นเกมอื่นที่แบบเกมใหม่ๆที่แบบคนยังไม่เคยเล่นนะอาจจะแบบยอดวิวเยอะก็ได้ นี่เราฟังมาหลายรอบแล้วนะแต่เรายังไม่ได้ทำแล้วทียังไม่มีเวลาทำอะไรแบบนี้ แต่แบบ คิดว่าจะทำอยู่แล้วด้วยแหละ แล้วทีนี้แบบมีคนมาแนะนำเราก็อยากทำเหมือนกัน โอเคทุกคนจบแล้วนะครับสวัสดีทุกคนด้วยบ๊ายบาย